แต่มีผมไปครับพอแล้วครับผม เป็นว่าตามมีผมไป ชอบไปตะโคตั้งเราครับ <laughs> ลงบ่ได้ครับตอนนี้ครับรถติดอยู่ปากโคนะครับ ก็มีตังหนึ่งเพ่ครับแบกเนี้ยครับเบิกทางใหม่ลงบ่ได้ครับตอนนี้เดี๋ยวกันเด้อ เอาครับ ก่อนเนอจะเอาไปได้รถไปจอดได้ยัง
มันหามันครับ
ก่อนอยู่เฮ้เดี๋ยวกันเนอะ
โอ้โหบินบินขึ้นได้ไงเนี่ย ดูครับ ทางลง เขาให้ลงกันตรงนี้ แต่คันนี้ดิ <laughs> บินขึ้นเฉย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องขึ้นมาช่วยกันอะบอกต้องลูกมาช่วยกัน เออ ไอ้ต้องเอา เอาหน้าลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพยุงตั้งหน้าเอาอ่ะ ขึ้นน้ำพุต่อ
ต้องลงไปละลงปุ่นไก่ขึ้นให้เกาเนี่ยขึ้นได้เกาแล้ว ไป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 
เราดูความชัน <laughs> ดูความชันครับ <laughs> ดันดัน
ได้ถ้าถ้าถ้าได้กับถอยตรงเนี้ยให้กับเรื่องเขา
ได้อ่ะ
นำทางใหม่